เรามาดูข้างในว่า สินค้าเรามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมครับ ครับสำหรับลูกค้าสนใจรายการสินค้าประเภทไหนนะก็สามารถคอมเมนต์นะครับสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดสินค้าต่างๆได้นะครับผมเดี๋ยวผมนำสินค้าตัวนั้นนำมาจัดโปรโมชั่นให้นะครับผม